คุณขึ้นมาทำอะไรเนี่ยลูกเฟล ไปนะครับผมอ้าวลงฟิวออกไปก่อนแล้วนะนี่ก็ของผมเนาะ ไปนะครับ ปิดเครื่องก่อนแป๊บนึง ไปนะครับ ตัวนี้ท่อลงพื้นนะครับผม โอ้ลงฟิวไปไม่รอเลยนะ จิบนาจิบนา นิสานนี่ นิสาน
ตกลานสอง
ล้านสอง ทางก็ไกลไกลพอสมควรอยู่นะครับ ไกลเลยแหละ ใครขับหลังนี่ฝุ่นตายนะแบบนี้ดูนะฝุ่นโอ้โห โอ้ยไม่ได้รูปนะครับ เมื่อกี้เก็บโทรศัพท์ไว้นะครับดูลุงฟิวเขาขึ้นไปนะ โอ้ <laughs> ผมขึ้นมาทำอะไรเนี่ยลุงฟิว <laughs> โอ้เพื่อนดูนะครับ มันตะกุยดินทรายนะครับแล้วรถมันก็เวียงนะครับ ยางหน้ามันตะกุยดินทรายนะครับแล้วมันก็เวียง จับรถไม่ชนะนะครับ <laughs> โอ้เสียดายมากเลยนะเมื่อกี้นะ
ไม่มันเจออันนี้น่ะจับจับไม่ชนะ
<laughs> ถอยลงเลยลงถอยลงเลย ถอยลงได้อยู่
ไม่ได้ไงวะหลุดมือไปเลย
อ๋อ
รถมันมานั้นเยอะเยอะ
โอ้ย นี่นะครับขึ้นมาป่ามันเขาเลยนะลูกฟิว ตรงก่อนตรงก่อน เทินเทินเอาเทินเลยตอนนี้เทินเลย จะได้มากเลยนะครับมันเวียง มามาตรงดินทรายนะครับผมเครื่องมันเวียงไปเลยนะครับ ดีมันไม่คว่ำนะเมื่อกี้นะ ไปลงไปเลย ไปเลยไปเลย
เราจับจับทิ้งเลยจับทิ้งเลย
เออไม่ท้อง อ๋อ เขามาแรงมากนะครับผมอัดเกียร์หนึ่งมาจากนู่นนะครับแล้วมันเอารถไม่ไหวนะครับ มันเจอดินทรายนะครับผม <laughs> ไปนะครับผม นี่ก็เกือบถึงแล้วนะครับนี่ดินทรายทั้งนั้นนะครับผม ก็ถ้าทางวันนี้ก็จะ เอาเรื่องอยู่นะครับ ไป เดี๋ยวผมถอยก่อนนะครับเพราะว่าออกตัวเลยไปไม่ได้นะครับดินทราย โอ้ยรัวซ่าหนีรัวซ่า ลูกฟิวทำพิษผมแล้วนี่ เนี่ยนะครับก็เจอตรงนี้ด้วยนะครับขึ้นไปนู่นเลยนะ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วลงฟิว คนคนละร่องใช่ไหม โอ้หักเลยนะครับ โอ้แรงจัด รอยเชื่อมหักเลยนะครับผมโอ้ โห หักนะครับผมรอยเชื่อม นี่นะครับก็ จะใส่ไปคนละแถวนะครับใส่ในสวนยางนะครับ โน่นะพอน้องจรวดมาแล้วนะครับ เออ ไม่รอเพื่อนฝูงเลยเนาะ ไม่รอเพื่อนฝูงเลยเนาะ
มาเบาๆเองนะหกนิ้วแล้ว
โอ
เก้าห้าเองแค่ข้างหลังเป็นกว่า
้ มาแบบไม่เห็นไม่เห็นตูดเลยนะครับคันนี้เลย
เอ๊ะ นี่ขับมา สะบัด สะบัดตรง ตรงรากอ่ะ
อืม
ลอยเลยกับความเลยแหละ ดีนะที่มือ
เห็นอยู่ว่าโอ้ยช็อตเด็ดทีนี้
แต่มือนี่นะจับจับรถอยู่ไม่ได้ปล่อยไง นั่งอันนี้ด้วยแหละอันนี้ลื่นลื่นสไลด์ไปอย่างงี้เลยจับไม่อยู่ขึ้น
อ่า
ก่อนก่อนจัดไป
เอานะครับโอ้มาหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับแกะก่อน เอานะครับ เดี๋ยวช่วยกันเอาลงก่อนครับ กดว่า เสียดายไม่ได้ถ่ายช็อตเด็ดเมื่อกี้ เยอะ โอ้ พวกจะมาลงฟิวหนานี่นะ พอดีจีดักจีดักบันเคยกันลงฟิวเลี้ยวจีกันนาลืมพอดี เราจะกดใส่ของพ่อน้องจรวดบ้างนะครับ <laughs> แต่ก็บอกเลยก็เบิร์ดเคย เรือของช่างผีนะครับ เลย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  ตรองจะยุ่งตรองจะยุ่ง เลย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  เอา ไปเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็หลังจากนี้ก็จะไปเอาอีกเนาะ ตอนนี้ได้มาหกเที่ยวแล้วนะ อ๋อหลวงฟิวนะไปก่อนเขาเลยครับ อ๋อขอน้องจรวด <laughs> ได้หรือเปล่านะรถช่วงยาวนะผม ไปนะครับ คันที่สองตามไปไวเหมือนโกหก ตอนนี้ก็เหลือประมาณสองเที่ยวนะครับ อ่ะพี่นนท์ เดี๋ยวผมจะขับเป็นคนสุดท้ายนะครับ โอ้ โอ้เขียวเขียว โอ้ โอ้ เอา เอา จับเลยจับเลย จับเลย เอา ลุงโฟครับลุงโฟ เร็วหน่อยครับลุงโฟ อย่ายุ่งอย่ายุ่งไปก่อนเลยครับ อ่า โอ้ชิวๆเลยคันนี้นี่ ไปนะผม เราไปหลังเขานะครับผม ไป